โรงเรียนบ้านเบิกไพร มีการจัดการเรียนการสอนสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่มุ่งเน้นและส่งเสริมทักษะการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น หรือทักษะ สาม อาร์ ของนักเรียนทุกคน ตามศักยภาพของนักเรียนในแต่ละบุคคล กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการอ่าน กิจกรรมอ่านรู้เรื่อง นักเรียนเลือกเรื่องที่ตนเองสนใจจากแบบฝึกเสริมทักษะการอ่านของชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มาฝึกอ่านและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน จากนั้นนำมาอ่านและตอบคำถามกับครู เมื่ออ่านจบให้นักเรียนบันทึกลงในสมุดรักการอ่าน โดยครูเป็นผู้ประเมินผล
ไปรษณียากรที่คำทับหักตัวมันมันใหญ่
กิจกรรมเล่มโปรดของหนู นักเรียนเลือกหนังสือนิทานที่ชื่นชอบ หรือสนใจมาฝึกอ่าน จากนั้นนำมาอ่านกับครูทีละหนึ่งคน ในเวลาว่างหรือพักกลางวัน แล้วสรุปใจความสำคัญของเรื่อง หรือเล่าเรื่องสั้นๆให้ครูฟัง และตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านกับครู
ระหว่างเดินทางเข้าป่า เจ้าหนึ่งพบชายชราผอมโซคนหนึ่ง
กิจกรรมจับคู่กันอ่าน นักเรียนเลือกเรื่องที่ตนเองสนใจมาฝึกอ่าน จากนั้นจับคู่กับเพื่อน อ่านให้เพื่อนฟัง และให้เพื่อนถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน จากนั้นสลับกันอ่านและตอบคำถาม โดยครูเป็นผู้สังเกตการอ่านของนักเรียน กิจกรรมสร้างสรรค์เป็นภาพ นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานการวาดภาพระบายสี และเขียนบรรยายสั้นๆ จากการอ่านเรื่องที่ตนเองสนใจ จากนั้นสรุปใจความสำคัญ และข้อคิด หรือคติสอนใจ และนำเสนอผลงานให้ครูและเพื่อนๆฟัง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในเวลาพักกลางวัน ในเวลาพักกลางวัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จะมาอ่านหนังสือกับครูประจำชั้น เมื่อนักเรียนอ่านจบ ครูให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน และเป็นการอ่านซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนบางคนที่ครูต้องการพัฒนาทักษะการอ่านให้ดียิ่งขึ้น กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการเขียน กิจกรรมเขียนตามคำบอก ในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทย ครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนตามคำบอก จากคำในหนังสือเรียน โดยครูจะให้นักเรียนอ่านบทเรียนก่อน และเมื่ออ่านจบให้นักเรียนเขียนตามคำบอก ที่ครูคัดเลือกมา สิบ คำ จากนั้นให้นักเรียนนำคำที่เขียนมาแต่งประโยค หรือเรื่องราวตามจินตนาการ พร้อมวาดภาพประกอบ กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ ครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ และระบายสีลงในเล่มเขียนเรื่องจากภาพ ในเวลาว่าง หรือให้เป็นการบ้าน เพื่อให้นักเรียนฝึกใช้ความคิด และจินตนาการในการเขียนมากขึ้น กิจกรรมที่ส่งเสริมการคิดเลขเป็น กิจกรรมท่องสูตรคูณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และ สาม จะท่องสูตรคูณแม่ สอง ถึงแม่ สิบสอง ในตอนเช้า หรือในเวลาก่อนกลับบ้าน ตามความเหมาะสมของเวลาในแต่ละวัน
สองหนึ่งสองสองสองสามหกสองสามหกสองสี่แปดแปดสองสองห้าสิบ
กิจกรรมคิดเลขเร็ว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ฝึกทำโจทย์คิดเลขเร็วจากในสมุด หรือทำกิจกรรมคิดเลขเร็ว โดยครูกำหนดโจทย์ และจับเวลาให้นักเรียนช่วยกันคิด จากนั้นครูเป็นผู้เฉลยคำตอบและวิธีคิด กิจกรรมทุกกิจกรรมที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้ทำนี้ ล้วนเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น หรือทักษะ สาม อาร์ เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพการอ่าน การเขียน และการคำนวณเลข ตามศักยภาพของนักเรียนในแต่ละบุคคล อย่างเต็มความสามารถของนักเรียนโรงเรียนบ้านเบิกไพร